พี่ ถามจริง ร้านบริการเติม Robux โปรโมชั่นสุดคุ้ม VIP Server Rate 5 ขั้นต่ำเพียง 20 บาท และยังมีบริการส่ง game pass rate 5 ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ บริการจำหน่าย ID ไก่ตัน Blox Fruits หากลูกค้ามี rank VIP จะได้รับส่วนลดในการสั่งซื้อ 5% สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ Pixel Piece ก็ ในความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการซื้อ skill ดาบมาใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องปลดล็อกอีกนะครับ ใน EP นี้นะผมก็ได้ทำการปลดล็อกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ level mastery ของดาบเนี่ยก็ปลดไปที่เรียบร้อยแล้วด้วย ผมจะได้ฮาคิหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้องจัดการกับไอ้เจ้าคิงคองอันตรายนี่นะครับนะ แต่มีเงื่อนไขจุกจิกยุ่งยากอีกนะครับ เอาละลาก่อนสำหรับเมืองนี้โอเคเพื่อนสู้ๆก็แล้วกันที่อยู่เกาะนี้นะปั๊บหันรอบตัว โอ้อยู่นู่น 1,000 เมตร
Yes, sir.
โอเคเอาละไป โอเคจิมมี่ฮะจะไปด้วยเหรอ110แล้วโอ้ไปเกาะใหม่เอ้ย110ก็ไปฟาร์มได้เลยนะเพื่อนฉันยังเลเวลไม่พอเพราะฉะนั้นโชคดีแล้วกันโอเค bye เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะ เทสปาอยู่นู่นถ้าให้เดา โอ้เทสปาอยู่นี่เลยสวัสดีนะนกโลโล แกเดี๋ยวมันน่ารักจริงๆเลย อ๋อนี่ไงต้องฟาร์มตรงนี้โอ้แบกเล็กแบกเล็กนี่ปะเราต้องมารับ quest จากตรงนี้ปะนี่ไงเจมส์ โอ้จาก20 damage นะครับผมไม่รู้ว่าผมจะตีมันเข้าเปล่า โอ้โหเหลือ16เลยนะฮะ อุ๊ย เอาดี combo ต่อนี่แปะช่างโชคดีจริงๆเลยนะครับที่ผมมีเพื่อนฟาร์มตรงนี้ไม่รู้จักหรอกนะครับผมไม่รู้จริงๆว่าเขาคือใครแต่ก็ยินดีที่ได้พบแล้วก็ยินดีที่ได้ฟาร์มด้วยกันนะจ๊ะพ่อหนุ่มเขาก็ใช้แบงค์เล็กส่วนผมก็ใช้ดาบนะฮะผัดกันลากนะครับผมลากบางทีเขาก็ลากนะฮะฟาร์มอยู่ตรงนี้ประมาณพักหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งเลยนะครับโดยที่แบบว่าถ้าเราไม่อยากจะ PVP เนี่ยเราปิดระบบ PVP ไปเลยก็เวลาใครมาตีเรานี่ก็จะไม่โดน damage นะครับ และตอนนี้ combat ผมไม่รู้หายไปไหนนะครับเวลาเอาไว้ใช้ต่อยบาร์กี้ผมไม่มีแล้วนะฮะ คือเปิดในกระเป๋าแล้วหมัดตูหายไปไหนวะ ที่สำคัญเกมมันดำน้ำได้ด้วยนะฮะผมก็เพิ่งรู้แหละแต่ไม่รู้ว่าจะดำไปลงไปทำอะไร หรือว่าในอนาคตจะมีถ้ำใต้น้ำ <laughs> ผมก็ต้องวนฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับพี่การฟาร์มที่ยาวนานนะฮะเป็นการฟาร์มก็นานอยู่แต่ก็มีคูณ2ก็ดีนะฮะตอนนี้ผมฟาร์มมาโดยที่ไม่มีคูณ2เลยนะครับ อ๋อฮะ ฟาร์มไปตายมั่งนะฮะส่วนมากก็จะตายนะครับ <laughs> คือบางทีมันแบบไม่ make sense ที่จะแบบเอ้ยทำไมตรงนี้มอนมันตีได้วะเอ้ยทำไมมัน skill มัน bug ไปอยู่ใต้ดินวะ ก็ ส่วนมากก็จะตายแบบอย่างนี้นะครับนะ เนี่ยอย่างเช่นผมใช้ skill V ไปคือมอนมันแบบมันต้องนอนต่อดิเองจะลุกมาตีต่อได้ไงวะเองไม่ติด stun ได้ไงวะห้าวตกใจเลยทีเดียวอะ โอ้ยในที่สุดเฮ้ยทำไมมันไป201วะ ผมฆ่าเพิ่มได้ไหมเดี๋ยวผมลองฆ่าอีกตัวหนึ่ง โอเควะ ไปเพิ่มเอ้ากลายเป็น200เฉยเลย Unlock in the strength yes 5,000 โก มาจะแค่ไหนกันเชียวไอ้บ่าว โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห อย่าบอกนะว่าสิ่งที่LAZLOพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปมันก็คือสิ่งนี้นั่นเองไม่มีความโหดไม่มีความเก่งไม่มีความอะไรเลยของเจ้าคิงคองตัวนี้นะครับนอกจากทุบพื้นคำรามต่อยเราไม่กี่หมัดนะครับนั่นแหละพวกวนแค่นี้นะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคิงคองตัวนี้นะครับ เอ้ยภารกิจยังไม่เสร็จไอ้หนุ่มต้องมาฆ่าอีก2ตัว 1/3โอ้พระเจ้าเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดไว้เหรอมันคืออะไรเนี่ย eat unknown คืออะไรวะอยู่ดีมัน drop ให้เฉยเลยไอเนี่ยเดี๋ยวผม ไอเนี่ยอยู่ดีมาทิ้งให้ผมเฉยเลยผมไม่กินหรอกนะผมว่าถ้าผมกินอาจจะแบบไร้ค่าหรือแบบดูกากไปเลยแล้วมันชนเรือตูทำไมวะเนี่ย what the fuck ผมว่ามันเป็นผลที่แบบถูกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะ 5,000 เบลีเองคลายผลร้องไห้เหรอ skill Z เคนโปโปจะปอกก้อน projectile สีเขียวไปใส่ศัตรู skill X ชิยูโปโปฮะผู้ใช้จะลงไปคุกเข่าอยู่กับพื้นและเริ่มร้องไห้ถ้าทีมตัวเองอยู่รอบตัวจะสามารถรีเลือดให้กับทีมได้และเราจะเสียเลือด อะไรวะเนี่ย skill C โฮโกโปโปคุณจะสามารถสร้าง barrier กัน stun ได้นะฮะ ไม่ใช่การ damage นะ มันบอกว่ายากที่จะ stun แต่ว่าจะมีโอกาสติด stun อยู่นะฮะ มันดีตรงไหนวะเนี่ย ตายสักที คือผมอยากรู้ว่าถ้าตีไอ้กอริลล่า มันจะแบบปกติใช่ไหม แต่ว่าถ้าตีตอนเช้าล่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเช้าแล้ว พี่ ถามจริง เรียบร้อยหลับไหล เช้าจริงๆด้วย แหมกะ AFK
One eternity later.
คือมันใช้เวลานานมากเลย คือครึ่งชั่วโมงทีมืด ครึ่งชั่วโมงทีเช้าอะไรเงี้ย นาน นานเกิน โอเค แล้วที่สำคัญนะ คือมันมีดวงตาสีแดงๆด้วย ท่านผู้ชมเห็นไหม แล้วก็จะมีโมเดลกอริลลาสุดเบลออยู่ข้างในด้วยนะ แต่ผมพร้อมที่จะใส่เดียวกับมันละ โอ้โหตายไวมากเลยตัวนี้ จะครบแล้ว จะครบแล้ว โอเค ได้แล้ว เอาอยู่ดีมันสี่คนเฉย ปั๊บ อุ้ย สีม่วงด้วย สีที่ฉันชอบ โอเค หลังจากที่ผมไปดู YouTube มาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่า ให้มาตีกอริลลาเพื่อเพิ่ม EXP สำหรับฮาคิเกาะไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไอ้กอริลลานี่แหละนะฮะ เฮ้ย ตียากๆอยู่นะฮะ ทำไมรู้สึกมันดู มึนๆอ่ะ 2,000 EXP โอ้โห ผมต้องตีอีกหลายตัวเลยนี่หว่าท่านผู้ชม <laughs> บ้ามาก บ้ามาก นี่ปะ โอ้โห 1,500 เอาจริงมั้ยนะพี่ อุ้ย เอาซื้อดาบไม่ได้ อะไรนะ Rich Man อะไรนะ เขี้ยวเหรอ เขี้ยวของเจ้าทะเลเหรอ โอเค เราไปตีเจ้ากันดีกว่านะวะ เจ้า นี่ไง โอ้ย อยู่ไกลมาก ไกลโพดเลย ผมเจอคลิปพี่ใน OnlyFans โคตรเด็ด ใช่เหรอ พี่กะว่าจะเก็บเป็นความลับมันอะรู้ได้ไงครับน้อง ทำไมเกาะเจ้าทะเลไกลไกลวะท่านผู้ชม ครับ ก็แพท เฮ้เฮ้เฮ้ หวัดดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อู้อู้อู้อ้าว ได้ดีเล่นนี้ โดนไอ้น้อง hitbox ไกลมากสวัสดีครับพี่ พี่ไม่คิดจะโต้ตอบผมเลยเหรอ โอ้ย หยอกหยอกไอ้น้อง ให้คนอื่นเข้ามานะเฉพาะแค่พวกคนพวกนี้ไม่น่ามีคนอื่นแล้วแหละ โอ้ยังมี damage แถมท้ายให้เหรอ จะตายแล้วลืม มีคนช่วยเยอะก็ยิ่งตายไวนะฮะ ไม่ดับเขี้ยว เอาจริงไปนะพี่ไม่ดับเขี้ยวให้ผมเลยเหรอคือ XP กับเงินได้นะครับแต่ว่ามันไม่ดับเขี้ยวนะ เอาละที่สำคัญผมมี spin เยอะ spin เนี่ยผมไปรอตอนที่ช่วงเขาดาวนะครับเขาดาวหลายชั่วโมงมากเลย10 20 กว่าชั่วโมงนะฮะได้มา100 กว่า spin นะฮะแล้วผมก็ดันไปสุ่มได้โอนิมานะเผ่า 2% นะครับไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะเห็นบอกว่ามันสามารถ evo ไป Elder โอนิได้นะครับแล้วก็การ damage 1.2% แล้วก็บวกเลือดไปอีก100นะก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะครับเกมก็อัปเดต interface มา New UI นะนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พูดว่าไงดีเห็นไหมเวลา NPC จะมีแบบ ตรงนี้นะฮะที่แบบไม่ใช่ quest นะ quest จะเป็นอีกแบบหนึ่งฮะแล้วก็เกมเนี่ยระบบอัปเดตลด 50% นะ part ตอนนี้ผมซื้อ World Rock Post มานะก็คือจะเห็นหมดทุกเกาะเลยนะครับคือตอนนี้ผมเวล300ก็คือมันจะบอกว่าเราต้องไปเกาะไหนนะฮะอยากสร้างความประทับใจมันต้องแบบ มันต้องแบบเบิ่มเบิ่มอ่ะอัปเดตมันต้องเบิ่มเบิ่มสิอันนี้ก็เป็นที่ขาย Beast Post นะคือเจ้าเลเกิดนั่นแหละนะแล้วก็ตรงนี้ที่เก็บผลตรงนี้อย่าไปคุยกับมันนะไม่รู้ว่าคุยมันแล้วได้อะไรนะ ทำมาไว้ทำไมทำมาเพื่ออะไรมันคืออะไรอยู่ต้องไกลอยู่มาไกลด้วยหวังว่าฉันจะเจออะไรจริงๆในเกาะนี้นะ มันคือเกาะอะไรวะ ฮะ มีโชว์ไว้เฉยๆแค่นั้นนะ dungeon ปะเนี่ยทรงงี้อ้าวเข้าไปได้ด้วย อ๋อ มีแค่นี้นะ เฮ้ยบอสเหรอ ดูทรงยังไงก็น่าจะที่ตีบอสใหม่อะมั้งแต่ มันจะเป็นบอสอะไรวะ อะไรอ่ะ อ้าวงงเลย งงเลยอย่างนี้เดี๋ยวเตะดิ ผมเวล495แล้ว มันง่ายมากเลยนะครับใช้แบ็คเล็กเดี๋ยวผมสาธิตวิธีการฟาร์มของผมนะผมจะไม่ไปตีมันก่อนนะฮะผมจะลาก นะฮะ ลากอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวนี่คือทริคของผมนะฮะ คือรอบหนึ่งจะได้7รอบนะฮะทำ2รอบก็จะได้ประมาณ14แล้วก็ไม่ต้องไปลากอีกตัวในรอบที่3นะ ประมาณนี้กระโดด เอ้าบั๊ก อันนี้ต้องระวังหน่อยฮะ เตะเสร็จกด C กด C ถอยมา กระโดดสูงๆก็ได้นะแล้วก็ลงมาแล้วก็ต่อยเลย มอนมันจะงง ไม่รู้ว่ามอนงงหรือระบบเกมนะฮะกระโดดลงมากด X กระเด็นไปทางไหนถอยหลังมาแล้วก็กด V ใส่นะแล้วก็ไปต่อยมัน ประมาณนี้นะเราก็จะได้ประมาณ7ตัวนะรอบแรก stat ตันอยู่ที่นี้นะท่านผู้ชม550นะเพิ่มไปมันก็ไม่เพิ่มละ yes โดนหมดเรียบร้อยตาย500แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวลงไปฟาร์มอีกตัวถ้าหลอดสีม่วงๆตัวนี้มันไม่เพิ่มฮะ โอเคจริงด้วยไม่เพิ่มแล้วนะครับนะ mastery เล็กๆผมก็ตันอยู่ที่200นะครับ นี่ผมตันแล้วนะครับนะต้องรอมันอัพเวลอีกนะฮะ น้ำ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  เฮ้ยน้ำ น้ำน้ำโอเค เอ้ยอะไร เฮ้ย ทำอะไรครับบอสเนี่ย ยำกระหม่อม โอ้ยน้ำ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 มันจะตายไหมเนี่ย ไอคอ ตาย เอาตาย <laughs> แค่นี้นะ ความประทับใจแรกเหรอ ยังไม่มีนะ <laughs> ยังไม่มีนะครับเกมนี้นะความประทับใจแรกแบบคือเข้ามาหลังจากที่ปิดไปนานนะบิดหนีด้วยแหละนะครับแถมมีอัปเดตหนึ่งก่อนหน้านั้นด้วยนะท่านผู้ชมก่อนที่เกมจะปิดอ่ะอัปเดตหนึ่งคือแบบมันน้อยมากมันน้อยแบบ นับนิ้วได้เลยว่าอัปเดตมากี่อย่างแก้บั๊กเพิ่มเจ้าที่มีแต่ค่าคำรามดีแค่ถึกแค่นั้นแหละโอเคแค่นั้นเลยแล้วก็มีของให้แลกนิดเดียวอ่ะ ก็ต้องสะสมเขี้ยวเจ้ามาโอ้โหความประทับใจแรกหายไปเลย <laughs> ก็คงต้องรออัปเดตแล้วนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าอัปเดตแท้ๆเนี่ยจะมาในอาทิตย์หน้านะครับซึ่งอาทิตย์นี้ก็แบบเปิดให้เล่นตามปกติไปก่อนนะโอ้ยบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับโอ้ยคลิปนี้ ปวดหัวเลย